สานฝันครั้งสุดท้ายให้คุณยายวัย เจ็ดสิบ ได้เป็นดีไซเนอร์ ย้อนกลับไปเมื่อ สี่ เดือนที่แล้วมีคุณยายคนหนึ่งมาหามินที่โรงงาน บินมาจากสเปนเลยนะ เขาก็เข้ามาคุยให้มินฟังว่าเขามีความฝันเยอะแยะมากมายในชีวิตเลยที่เขาทำได้หมดแล้ว เหลือฝันเดียวฝันสุดท้ายเลยที่เขายังทำไม่ได้ คือการเป็นดีไซเนอร์ เขาเลยตัดสินใจหอบเงินทั้งหมดที่เขามีบินมาเมืองไทย เพื่อที่จะมาทำคอลเลกชันกลับไปขายที่ประเทศของเขา เขามี condition สาม ข้อ ข้อแรกเขามีทั้งหมด สิบ แบบ อันเนี้ยมินไม่ติดมันไม่ใช่เป็นเรื่องยาก ข้อที่ สอง คือสไตล์ที่เขาอยากทำอ่ะเหมือนเซ็กซี่ผสมโบฮีเมียน และข้อที่ สาม เขาต้องหอบของทั้งหมดเนี้ยกลับประเทศเขาภายในก่อนช่วงสงกรานต์มินมีเวลาทำแค่ สอง เดือนเท่านั้น อย่างแรกที่มินทำเลยอ่ะคือเอาของทั้งหมดเนี่ยมาคุยกับช่าง และช่างอ่ะก็บอกกับมินว่าแบบอ่ะมันดูเหมือนจะง่ายนะ แต่ pattern ทั้งหมดเนี้ยมันไม่สามารถขึ้นจากเป็น pattern ในตำราได้ มันต้องใช้วิธีการ moulage หรือเขียนมือเท่านั้น ซึ่งใน process ปกติเนี้ยกินเวลาอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ แต่ในเคสเนี้ยใช้เวลา สี่ อาทิตย์ มินก็รีบทำให้เขา พอมันเสร็จปุ๊บอะมินก็รีบโทรไปหาเขาเลยเพื่อจะให้เขาเข้ามาลองตัวอย่าง proof งานเพื่อจะผลิตให้ทัน โทรไปปุ๊บเขาอยู่เกาะเต่า แล้วเขาอะจะอยู่ที่นั่นอะประมาณเดือนนึง ชิบหายแล้วเอาไงดีวะ เพราะถ้าเขาไม่ confirm ให้มินภายใน สองถึงสาม วันเนี้ยยังไงอะมินก็ผลิตให้เขาไม่ทันส่งแน่นอน มีทางเดียวเท่านั้นคือตรวจงานออนไลน์ ก็ตั้งกล้องแล้วก็ตั้งหุ่นเขาก็ proof ให้เราอะสามารถผลิตงานได้ มินเครียดนะ มันจะ work หรือเปล่า ช่วงหนึ่งเดือนที่เขาอยู่เกาะเต่าอะเขาก็มีไอเดียผุดขึ้นมามากมาย แล้วเขาก็บอกให้มินขึ้นตัวอย่างทำ pattern ให้เขาหน่อย แล้วมินก็ใช้วิธีการเดิมเนี่ยแหละ โดยการผ่านออนไลน์ จนวันสุดท้ายที่เขาอะบินกลับมาที่กรุงเทพเขาลองชุดตัวอย่างแรกก็บอกว่ามันเป๊ะเหมือนอย่างที่เขาฝันไว้เลยว่าชุดอะมันต้องเป็นแบบนี้ ทุกอย่างมันแบบผ่านไปด้วยดีแล้ว process เนี้ยมันก็ work มากๆ จากที่ตอนแรกคุยกันว่าจะผลิตประมาณ ห้าร้อย ตัว ปิดจบนะ ก็คือเป็นพันชิ้น พอกลับไปที่ประเทศเขาแล้วนะ เขาก็ถ่ายรูปทั้งร้านทั้งออกบูธเนี่ยส่งกลับมาให้มินดู แล้วเขาก็ชวนมินอีกนะว่าให้ไปชมความสำเร็จที่มินกับเขาเนี่ยได้ทำร่วมกัน ขอบคุณคุณยายมิมี่มากๆเลยนะคะ